สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในยามเช้าแบบนี้ ทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก กับรายการปศุสัตว์พัฒนา และขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการในทุกช่องทางของครอบครัวปศุสัตว์ค่ะ ดิฉันมิววราพรเสาหงส์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์ในวันนี้ค่ะ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมกันแล้ว ฝนตกบ่อยมากๆเลยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ยิ่งช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ และในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เรียกได้ว่ามีวันสำคัญมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งวันคล้ายวันสถาปนาของกรมปศุสัตว์เรา ซึ่งปีนี้ค่ะ ครบรอบเป็นปีที่ แปดสิบสาม แล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะ ทางกรมปศุสัตว์ของเราก็มีสาระน่ารู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวันอนุรักษ์ควายไทย ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปี มิวก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันอนุรักษ์ แล้วก็ดูแลควายไทยของเรา รวมทั้งส่งเสริมการเลี้ยงควายให้อยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนานค่ะ คำว่าควาย หรือภาษาทางการเรียกว่ากระบือที่เรารู้จักกันนี้นะคะ น้อยคนแล้วค่ะที่จะได้เคยเห็นตัวเป็นๆของสัตว์สี่เท้าที่มีกีบเหล่านี้ ซึ่งควายไทยของเรานะคะ ถือเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อภาคเกษตรกรรมของไทยมาอย่างช้านาน คนไทยเทียมควายไถนามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดมาแล้วนะคะ และด้วยความที่ควายค่ะเป็นสัตว์ที่มีความอดทนสูงมากๆ ทนทั้งแดด ทนร้อน ทนสภาพอากาศแห้งแล้งได้ ก็ทำให้กลายมาเป็นเครื่องมือไถนาชั้นดี ก่อนที่จะมีรถไถนาเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การเดินทางในสมัยก่อนก็ยังใช้ควายเทียมเกวียน เพื่อทุ่นแรงในการเดินทางไกลอีกด้วยค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันควายไทยก็ถูกลดความสำคัญลงจนกลายเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติให้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันอนุรักษ์ควายไทยของเรานะคะ เนื่องจากในปัจจุบันจำนวนควายไทยแล้วก็ผู้เลี้ยงควายไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งควายยังเป็นสัตว์ที่ไม่ได้รับความเอาใจใส่ทั้งจากภาครัฐในการส่งเสริมในการสนับสนุน แล้วก็สร้างเสริมอาชีพนะคะ การกำหนดวันนี้ขึ้นก็เพื่อสร้างความตระหนักให้คนไทยเห็นความสำคัญของควาย แล้วก็จะได้ช่วยกันอนุรักษ์ก่อนที่ควายไทยของเราจะสูญพันธุ์ไปค่ะ และเหตุที่ต้องกำหนดให้เป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เนื่องมาจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้มีพระราชกระแสรับสั่งถึงหลักการดำเนินโครงการธนาคารโคกระบือเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ควายไทยสืบมาอีกด้วยนะคะ อย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมกันอนุรักษ์ควายไทยให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองของไทยเราไปนานๆนะคะทุกท่าน และนอกจากนี้ค่ะทุกท่านก็ยังมีวันสำคัญอีกวันหนึ่งค่ะที่เป็นไฮไลท์ของรายการในวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือวันพืชมงคลนั่นเองค่ะ ซึ่งวันพืชมงคลนะคะ ได้มีพระราชพิธีไปเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อกล่าวถึงวันสำคัญนี้นะคะ วันพืชมงคล ซึ่งปีนี้ค่ะตรงกับวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาบอกว่าทุกวันพืชมงคลจะเป็นสัญญาณว่าฤดูกาลแห่งการเพาะปลูกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ วันพืชมงคลนะคะ ถือว่าเป็นวันสำคัญที่กำหนดขึ้น เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทย มีการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งเป็นพระราชพิธีโบราณสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยประวัติของพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ จะเป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกันค่ะ นั่นก็คือพระราชพิธีพืชมงคล อันเป็นพิธีสงฆ์ และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ค่ะ โดยพระราชพิธีพืชมงคลที่เป็นพิธีสงฆ์นะคะ จะประกอบพระราชพิธีในวันแรก ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์ จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีสนามหลวงค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ซึ่งในสมัยสุโขทัยนะคะ พระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเองนะคะ แต่เป็นเพียงเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีเท่านั้นค่ะ จนกระทั่งถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้เสด็จไปเป็นองค์ประธานเหมือนกับสมัยกรุงสุโขทัยแล้วนะคะ แต่จะทรงจำศีลเงียบสามวัน แต่จะมอบอาญาสิทธิ์ให้พระเจ้าจันทกุมารไปเป็นผู้แทนพระองค์ โดยทรงทำเหมือนอย่างออกอำนาจจากกษัตริย์ ซึ่งวิธีนี้ค่ะ ได้ใช้ตลอดมาจนถึงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ครั้งมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ได้มีการประกอบพระราชพิธีนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่ผู้ทำการแรกนาเปลี่ยนเป็นพระเจ้าพระยาพลเทพ คู่กันกับการยืนชิงช้า แต่พอมาถึงรัชกาลที่สามค่ะ ให้ถือว่าผู้ใดยืนชิงช้าผู้นั้นเป็นผู้แรกนา ในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะ ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดมีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆในทุกพิธีเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ พระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีขึ้น โดยได้จัดรวมกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และมีชื่อเรียกรวมกันว่า พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ และนอกจากนี้นะคะทุกท่านกว่าจะมาถึงวันพระราชพิธี กรมปศุสัตว์ได้มีภารกิจในการดูแลพระโคในพระราชพิธีอีกด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อกล่าวถึงพระโคในศาสนาพราหมณ์นะคะ นั่นหมายถึงเทวดาผู้ทำหน้าที่เป็นพาหนะของพระอิศวร ซึ่งเปรียบได้กับการใช้แรงงานและความเข้มแข็งค่ะ และเป็นสัตว์เลี้ยงที่พระกฤษณะและพระพลเทพดูแล ซึ่งเปรียบกับความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นในการประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ จึงได้กำหนดให้ใช้พระโคเพศผู้เข้าร่วมพระราชพิธีเสมอมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนของความเข้มแข็ง แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยค่ะ และในส่วนของพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ โดยศูนย์วิจัยและการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพราชบุรี สังกัดสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลพระโคนี้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ ภารกิจของศูนย์นี้ค่ะ จะเป็นภารกิจด้านการวิจัย ปรับปรุง พัฒนา และก็กระจายสัตว์พันธุ์ดีให้แก่เกษตรกร ได้แก่งานผสมเทียมบ้าง งานแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์สัตว์ การผลิตและย้ายฝากตัวอ่อน นอกจากนี้ก็เป็นงานด้านมาตรฐานได้แก่ งานตรวจสอบและรับรองคุณภาพศูนย์ผลิตน้ำเชื้อและตัวอ่อนโดยกรมปศุสัตว์ค่ะ จะดำเนินการคัดเลือกโคเพื่อเป็นพระโคตามเกณฑ์ได้ จะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดี โดยมีรูปร่างสมบูรณ์ มีความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ความยาวลำตัวไม่น้อยกว่า หนึ่ง ร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอกต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร โดยโคทั้งคู่ค่ะ จะต้องมีสีเดียวกัน ผิวต้องสวย ขนเป็นมัน กิริยามารยาทต้องเรียบร้อย ฝึกง่าย สอนง่าย ไม่ดุร้ายอีกด้วยค่ะ ในส่วนของลักษณะของเขาโคนะคะ จะต้องมีเขาที่โค้งสวยงามเท่ากัน ดวงตาจะต้องแจ่มใส หูไม่มีตำหนิ หางยาวสวยงามดี มีขวัญหน้า ขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวา และขวัญที่ด้านหลังจะต้องถูกต้องตามตำแหน่งด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องมีขากีบข้อเท้าที่แข็งแรง มองดูด้านข้างลำตัวจะเป็นสี่เหลี่ยม นอกจากนี้ค่ะ ยังต้องมีการดูแลสุขภาพพระโค อาทิเช่น การให้อาหาร การให้หญ้าที่มีคุณภาพ การทำวัคซีน การถ่ายพยาธิตามโปรแกรม รวมถึงการตัดแต่งกีบอีกด้วยค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ กรมปศุสัตว์ได้ทำการคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญจำนวนสองคู่ด้วยกัน นั่นก็คือพระโคแรกนาหนึ่งคู่ และพระโคสำรองอีกจำนวนหนึ่งคู่ค่ะ โดยพระโคแรกนาหนึ่งคู่ที่ว่านะคะ จะมีชื่อพระโคพอและพระโคเพียงค่ะ ส่วนพระโคสำรองอีกหนึ่งคู่นะคะ ชื่อพระโคเพิ่มและพระโคพูนค่ะ โดยพระโคแรกนาขวัญและพระโคสำรองที่กล่าวมานะคะ เป็นโคพันธุ์ขาวลำพูนทั้งหมดค่ะ ซึ่งมีผิวขาวอมชมพู ขนสีขาวสะอาด ทั้งลำตัวจะไม่มีจุดด่างดำ หรือสีอื่นบนลำตัวเลยค่ะ เขาจะมีสีขาว ลำตัวเป็นลำเทียน เขาทั้งสองข้างมีลักษณะโค้งสวยงาม ดวงตาแจ่มใสสีน้ำตาลอ่อน ขนตาสีชมพู บริเวณจมูกขาว กีบสีขาวค่ะ และขนหางเป็นพวงสีขาวยาว ลำตัวช่วงขาหลังและกีบมีความสมบูรณ์แข็งแรง ฉะนั้นค่ะ เวลายืนจะเดินสง่างามมากๆเลยค่ะ ในส่วนของพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พิธีจริงที่เราได้ประกอบไปแล้วณบริเวณมณฑลท้องสนามหลวงที่ผ่านมาค่ะ เราจะเรียกชื่อสั้นๆอีกชื่อหนึ่งว่าวันไถหว่าน โดยพิธีจะเริ่มเมื่อพญาแรกนาจะเดินออกมาจากพระบรมมหาราชวัง มายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ แล้วพญาแรกนาก็จะมาถวายสักการะเทวรูป ตั้งสัตยาธิษฐาน แล้วจากนั้นค่ะก็จะหยิบผ้านุ่งแต่งกายณโรงพิธีพราหมณ์ โดยผ้านุ่งจะเรียงบนโตก และมีผ้าคลุมเอาไว้ เพื่อให้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐานหยิบ ถ้าหยิบได้สี่คืบ นั่นหมายถึงน้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่ หากหยิบได้ห้าคืบ จะพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี แต่หากหยิบได้หกคืบ จะพยากรณ์ว่าน้ำจะน้อย นาในที่ลุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดี แต่นาในที่ดอนจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ค่ะ และจากนั้นเมื่อองค์ประธานในพิธีเสด็จมาถึง จะเริ่มพิธีไถหว่าน โดยจะเริ่มจากเจ้าพนักงาน จะจูงพระโคเทียมแอก พระยาแลกนาเจิมพระโคและคันไถ และเริ่มไถ โดยการเริ่มไถจะไถดะจำนวนสามรอบ ไถแปลจำนวนสามรอบ พร้อมหว่านเมล็ดข้าว จากนั้นจะไถกลบอีกสามรอบค่ะ เมื่อเสร็จการไถแล้ว พราหมณ์จะเสี่ยงทายของกินทั้งเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว งา เหล้า น้ำ และหญ้าค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างนะคะก็มีความหมายเช่นกันค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าพระโคกินข้าว หรือข้าวโพด จะพยากรณ์ว่าธัญญาหาร พลาหารจะบริบูรณ์ดี หากพระโคกินถั่ว หรืองา พยากรณ์ว่าพลาหาร ภักษาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี แต่หากพระโคกินน้ำหรือกินหญ้า จะพยากรณ์ว่าน้ำจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร รวมถึงมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ และหากพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายต่างประเทศจะดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองค่ะ ซึ่งพิธีที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ ทางกรมปศุสัตว์ของเราก็ได้มีการซักซ้อมตั้งแต่การเดินการกินของพระโค โดยการฝึกให้พระโคกินให้ได้ทุกๆอย่าง ก่อนล่วงหน้าที่จะมีพิธีจริงประมาณสองเดือนค่ะ โดยพระโคจะเริ่มซ้อมไถที่ลานซ้อมตั้งแต่เดือนมีนาคม โดยจะซ้อมสัปดาห์ละสามวันในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาค่ะและในเรื่องของอาหารเสี่ยงทายทั้งเจ็ดสิ่งนะคะ เราจะมีการใช้ถาดตั้งเลี้ยง คล้ายกับถาดในพระราชพิธีจริงให้กับพระโคได้เลือกกินค่ะ ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญของกรมปศุสัตว์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังของพระโคที่ใช้ในพระราชพิธีนั่นเองค่ะ และสำหรับพระโคที่ปลดระวางแล้วนะคะ ทางกรมปศุสัตว์ของเราก็จะมีการดูแลพระโคจนหมดอายุขัย โดยการถูกเลี้ยงดูอยู่ที่ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพเชียงใหม่ค่ะ โดยก่อนนำพระโคเข้าสู่พระราชพิธีนะคะ เราก็จะต้องดูในเรื่องของสุขภาพร่างกายเป็นหลัก และหากจะปลดพระโคก็จะต้องพิจารณาถึงพระโคทดแทนที่มีอยู่สำหรับการฝึกซ้อมก่อนนำเข้าพระราชพิธีอีกด้วยค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะ ทางศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีราชบุรี ได้ดำเนินการขยายพันธุ์พระโคทั้งด้านการผสมเทียมโคขาวลำพูน ด้วยการใช้น้ำเชื้อแช่แข็งของพระโค นอกจากนี้ยังมีการย้ายฝากตัวอ่อนของลูกพระโคอีกด้วยค่ะ และภายในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ ก็ยังมีการพระราชทานโล่รางวัลให้แก่เกษตรกร สถาบันเกษตรกรที่มีผลงานดีเด่นนะคะ ที่ได้รับประกาศเกียรติคุณ และได้รับการเผยแพร่ผลงานให้แก่สาธารณชนทั่วไปได้รู้จัก แล้วก็ยึดถือเป็นแบบอย่างแนวทางในการปฏิบัติงาน ซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีต่อประเทศโดยรวมอีกด้วยค่ะและรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติในปีนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับนายอนุพงศ์พิพัฒน์วัชราภรณ์จากอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมด้วยค่ะ ที่สามารถประกอบอาชีพการเลี้ยงปศุสัตว์แถวหน้าได้ นั่นก็คือการเลี้ยงไก่บนบ่อปลานำมูลไก่ไปเลี้ยงปลาเพื่อลดต้นทุนค่ะ และสามารถนำไข่ของฟาร์มสู่มาตรฐานการผลิตจนเป็นที่ยอมรับมีความปลอดภัยจากโรคระบาดและสารตกค้าง เป็นการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำสู่ปลายน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ โดยตลอดห่วงโซ่การผลิตนะคะ ได้ดำเนินการจนได้ประโยชน์สูงสุด ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน อีกทั้งการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนภายในฟาร์ม แล้วก็มีการใช้น้ำในบ่อปลาแบบหมุนเวียน ไม่มีการปล่อยของเสียสู่แหล่งน้ำสาธารณะอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าต้องยกนิ้วให้กับเกษตรกรท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่เป็นแบบอย่างแล้วก็ต้นแบบในการปฏิบัติงานให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆค่ะ และรางวัลถัดไปนะคะ จะเป็นรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่โคนมโคก่อค่ะ จากอำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพเลี้ยงโคนมให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะโดยมีการพัฒนาความรู้ด้านสุขภาพสัตว์ ด้านอาหารสัตว์ การจัดหาแหล่งเงินทุนเพื่อจัดหาเครื่องจักรเครื่องมือ ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบ โดยใช้แอปพลิเคชัน เซียน Dairy Farm ที่สมาชิกสามารถเข้าถึง แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ง่ายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าของน้ำนมด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีการสร้างแบรนด์สินค้า เพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์ เพื่อเชื่อมโยงเกษตรกรเครือข่ายจากโครงการแปลงใหญ่ และโครงการศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร หรือสพก.อีกด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการปลูกพืชอาหารสัตว์มันสำปะหลังเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์ที่มีราคาแพงด้วยค่ะ เรียกได้ว่าครบวงจรมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่กรมปศุสัตว์ของเรารู้สึกภาคภูมิใจ ที่เกษตรกรไทยของเราสามารถทำให้อาชีพการเลี้ยงปศุสัตว์สามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยค่ะ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาแล้ว สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับฟังรายการได้ทาง YouTube โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนา เมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ด้านใด ก็สามารถเข้ามาบอกกล่าวแนะนำกันได้ทาง YouTube Relation DLD ที่รายการปศุสัตว์พัฒนา และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้ว สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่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  ต่อด้วย สามสามห้าหนึ่ง ค่ะ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนา ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉัน มิววราพรเสาหงษ์ ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ